สวัสดีครับ พวกเราทีมลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ วันนี้จะมารายงานความคืบหน้าครั้งที่ 7 นะครับ ซึ่ง ความเดิมครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราประกอบบอร์ดนะครับ ควบคุม มอเตอร์แล้วก็เซ็นเซอร์ส่วนต่างๆนะครับ เพื่อควบคุมรถไถนานะครับ พวกเราเป็นกลุ่มที่ทำรถไถนา ขึ้นมาเพื่อ ปลูกพืชนะครับ ในที่นี้จะปลูก ข้าวนะครับ แล้วก็ได้มีการเพิ่มนะครับ การควบคุมระยะไกลนะครับ โดยผ่านโทรศัพท์นะครับ เพื่อควบคุมในการเคลื่อนย้ายรถนะครับ ซึ่งมีคันใหญ่มากนะครับ เพื่อใช้ในการควบคุม ไปใช้งานในที่ต่างๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นระบบควบคุมแมนนวลนะครับ แล้วก็จะมีอีกระบบ AI ซึ่งเรายังไม่ได้พัฒนาตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมารายงานส่วนของการควบคุมระยะใกล้ก่อนนะครับ ส่วนของเราจะควบคุมผ่านมือถือนะครับ ใช้ การสื่อสารโดยบลูทูธนะครับ นี้ เชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ ครับ อันนี้เป็นควบคุมหลอดไฟนะครับ เป็นระบบแมนนวลครับ แล้วก็อันนี้เป็นคันเร่งนะครับ แล้วก็ระบบขึ้นสายพานนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้าแล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับ ครับผมสำหรับความคืบหน้าครั้งที่ 7 นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ